สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับรายการ Sneaker Culture กันอีกแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ กดติดตามช่อง Sneaker Culture นะคะ ก็ฝากกดติดตามไว้ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็เราก็มีอีกหนึ่งช่องนะคะ เป็น Sneaker Culture Shop นะคะ ก็ฝากไปติดตามช่องนั้นด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมารีวิวอะไรเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ก็คือเพื่อนๆหลายคนนะคะ ก็อาจจะเห็นฟีเจอร์ใหม่นะคะของ Pop Mart เนี่ยที่เขามี Pop Now นะคะ ก็คือเหมือนว่าให้เราเนี่ย เลือกกล่องสุ่มนะ แล้วก็เปิดได้เลยนะคะจากในเว็บเนาะก็หลายๆคนเนี่ยที่ยังไม่รู้เนี่ยก็ลองเข้าไปในเว็บไซต์นะคะของ Pop Mart แล้วก็เข้าไปกดเล่นดูได้นะคะ มันจะมีให้เราเนี่ยทดลองใช้ด้วยนะ แบบลองสุ่มกันนะคะว่าเราจะได้ตัวไหนนะคะ แบบโชคดีจะได้ Secret หรือเปล่านะคะ ในที่เขามีให้ลองกดนะ แล้วมันก็มีหลายๆตัวนะคะ ตอนนี้ก็เข้าไปดูกันได้เลยนะคะ เขาก็จะมีเติมสต็อกมาให้เรื่อยๆนะ ก็จริงๆเนี่ยเราก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะที่เราเปิดมาคือเราเนี่ยได้เปิดกล่องสุ่มนะคะ เป็น Labubu V1 นะคะ ก็ เปิดมาแล้วนะคะ เราก็จะรู้เลยนะว่าเราเนี่ยได้ตัวไหนนะคะ ก็คือจะได้เป็น ตัว Labubu V1 เนี่ยสีเขียวมานะคะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้นะคะว่าเขาเนี่ยจะส่งมาเป็นแบบไหนนะ เพราะว่าก็คือไม่ต้องลุ้นและรู้แล้วนะคะ ก็คือจากที่เราเปิด Pop Now ไปนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ก็ของนะคะมาแล้วนะคะ อันนี้นะ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลย อันนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าเขาจะแบบว่าส่ง มาเป็นแบบเปิดตัวมาให้หรือว่าแค่เช็คการ์ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะ ลุ้นเหมือนกันนะคะ ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะ โอเค มาแล้วนะคะ เป็นอย่างนี้ ให้ดูนะ อันนี้ก็คือจาก Pop Mart Official นะคะ เว็บของ Pop Mart เลย ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกล่องของ Labubu V1 นะคะ ที่เรากดมานะคะของ Pop Now ที่บอกเนาะก็ มันก็จะซีลนะคะ คือไม่ได้แกะตัวมาให้นะ เป็นอย่างนี้เลย แต่ว่าตรงนี้นะคะ มันจะมีบาร์โค้ดนะ ติดว่าเป็นตัว Green Grace นะคะ ที่เราได้นะ ก็คือสีเขียวตัวนี้นะคะ ที่เรา ได้ แล้วก็ใน Pop Now เนี่ย เวลาเรากด จุ่มนะ กดได้แล้วมันก็จะเปิดกล่องให้เราเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะรู้เลยนะว่าเราจะได้เป็นตัวไหนนะคะ ก็นี่นะคะ เป็นอย่างนี้เลย แต่ว่าตัวกล่องเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้แกะนะ เป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือยังไม่ได้แกะเลยนะ ข้างในนะคะ นี่อย่างนี้เลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ ข้างๆข้างกล่องนะคะ เป็นแบบนี้ ก็คือไม่ได้แกะอะไรมาเลยนะคะ แต่ว่าแค่ติดบาร์โค้ดมาให้แบบนี้นะ นี่ สำหรับใครนะคะที่อยากจะสั่งตัว Pop Now เนี่ยก็ลองเข้าไปดูได้เรื่อยๆเลยนะคะ ในเว็บของ Pop Mart นะว่าเขามีเติมสต็อกเนี่ยเราก็เห็นแบบมีหลายๆคอลเลกชันเลยนะ มีบู V2 ด้วยนะคะ ที่เขาเติมสต็อกนะ ก็ลองเข้าไปดูเรื่อยๆนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่เข้าไปจุ่มแล้วเป็นยังไงบ้างก็ลองเข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็ ฝากนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนี้กันด้วยนะ แล้วก็ ฝากกด Subscribe นะคะ ช่อง Sneaker Culture ให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะมารีวิวอะไรอีกเนี่ย ก็ฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย